ยคักอีหลีครับพี่น้องครับ อยู่แล้วหาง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 โอ้ยบักใหญ่พี่น้องเอ้ยปอด โอ้60 โล70 โลครับพี่น้องตัวนี้ครับพี่น้องโฟกัสเลยนะครับโฟกัสเลย โฟกัสเลยมือซ้ายนะครับกำลังมัดหางอยู่ครับ ใช้เชือกสีเหลืองๆครับพี่น้องผมโฟกัสไปมุมนี้เลยคักคักอีหลีอีหลีเปิด ยังเห็นยังอีกขึ้นมาอีกครับน้องบนเรือบนเรือนะครับแต่ละผมโฟกัสไปบึกใหญ่ครับน้องบึกใหญ่บึกใหญ่ตีตัวแรงมากครับพี่น้อง เดี๋ยวนะจะมีกระชังบังกระชังบัง กระชังบังความสูงกลับนึงครับ หามุมใหม่ครับพี่น้องหามุมใหม่ นี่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 เห็นครับเห็น กระชังบังครับกระชังบัง เปิด มัด ผมจะหยุดเอ้ย บิ๊กบายครับบิ๊กบายจากเรือลงไปแล้วผมโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้อง โฟกัสไปเลยรอวัดหางแล้วทิ้งตัวลงไปในน้ำพี่น้องยัง อยู่ยังยกหน่อยหนึ่งยกอีกหน่อยยกอีกหนึ่งโอ้ย50 60บวกครับพี่น้อง อ๋อนั่นเลยนั่นเลย เอ้ยยังเถียงอยู่พี่น้องเอ้ยกระชังบังว่ากระชังบังกระชังบัง กระชังบังครับพี่น้องกระชังบัง โอ้ยบักใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยปาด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 นั่งทับมันเลยนั่งทับไม้ยังเอียงครับตอนนี้ภาพอยู่เอียงอยู่เอียงนะครับเอียง เชือกสีเหลืองท่านจะมัดอะไรอีกเอ้ยมาโชว์กลับมาทิ่มต่อพี่น้องทิ่มต่อ ยังอยู่บนเรือครับอยู่บนเรืออยู่ ตำแหน่งนะครับแพบังครับพี่น้อง แพแล้วก็จะมี กระชังบังครับพี่น้อง โฟกัสมุมนี้นะครับพี่น้อง60 70บวกวันนี้ครับสมกลับครับไปกันอีกก็เดี๋ยว ไปแล้วครับไปแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้ว ช็อตเด็ดเมื่อกี้ไปแล้วครับหนึ่งโตพี่น้องเลย เดี๋ยวหาอีกหาอีกหาอีกขอเวลาหน่อย ขอเวลาหน่อยครับขอเวลาหน่อย ขอเวลาหน่อยครับขอเวลาหน่อยเอ้ยบนเรือพี่น้องนี่นี่นี่เห็นแล้ว เรือใจเย็นใจเย็นใจเย็น เปิดเดี๋ยวหาอีกครับพี่น้องขอเวลาน้องเลเดอร์สักหน่อยครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังครับยังเดี๋ยวรอก่อน เขากำลังมัดอยู่นะครับพี่น้องกำลังอยู่ นั่นแหละครับนั่นอยู่ฮะเห็นแต่ปากมันนะ
พี่น้องเซียนแหที่ได้ปลาช็อกเกอร์นะครับ
ปึ๊บยืนแล้วครับยืน
ให้
กำลังจะทิ้งตัวลงไปไหม
เก็บขึ้นมาให้หน่อยนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่อยากให้เอา
โอ้บักใหญ่เลยครับพี่น้องไงบักใหญ่จริงๆนู่นแหละครับนั่น
นะครับ ปลาช็อกเกอร์นะครับ อย่าทิ้งลงไปนะครับ
หางมัดเชือกสีเหลืองครับพี่น้อง เตรียมตัวจะทำไม
ไหวครับ
เตรียมตัวจะทำไมครับทำไม เอ้ยหางยังมันไม่เถียงดอกมันยอมแล้วมันยอมแล้วครับพี่น้องมันยอมแล้วเนาะยังเถียงอยู่ว่าหางตีเอ้ยเรียบร้อยครับลงไปในน้ำเรียบร้อยครับผมนั่นแหละครับพี่น้อง เราจะไปกันอีกวะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ สแกนไปเรื่อยครับสแกนไปเรื่อย ยังไม่เห็นยังไม่เห็น รอจอบรอจ้อง <laughs> เขามีแต่รอหวานแหรอจอบผมนี่รอจอบเสียนแหอีกทีนึงครับพี่น้องเลย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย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 ขึ้นมาตอนไหนเนี่ยโอ้โหโอ้ขึ้นมาตอนไหนเนี่ยโอ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยแพดำแพดำปอดโอ้ยปอดนั่งคอมยืนนั่งคอมแล้วโอ้แหงเหลืองครับพี่น้องปอดขออภัยครับไม่ได้ลุ้นตอนขึ้นครับพี่น้อง ลุ้นตอนนั่งคอมเนี่ยครับพี่น้องเนี่ยปั๊บสายกระไดสิงแดงท่านครับพี่น้อง นี่เลยโอ้ยบักใหญ่บักใหญ่กับตัวนี้ครับผม90 โล100 โลแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ปาดขึ้นมายังไงเนาะ ปาดยังโฟกัสไว้มุมนี้ก่อนพี่น้อง จะมี โดนบังครับโดนบังโดนบัง โดนบังอยู่มาดูนี่ก่อนพี่น้องนี่ก็มาตีตัวครับผมแต่จะเป็นยี่สกครับยี่สกครับ กลับมาทิ่มต่อครับพี่น้องนี่เลย นี่ฮะนี่ มุมนี้ก่อนครับพี่น้องโอ้ยบักใหญ่บักใหญ่ โอ้ใหญ่ แหมยังก็อะไรเนี่ยลูกอ่อนลูกน้อยครับผมไปวางอยู่บน แพครับพี่น้องปึ๊บขึ้นไปแล้วครับผม ยังเล็กเล็กครับผมกล้องนี้พยายามจะหาของใหญ่ครับของใหญ่ ยังโฟกัสอยู่นะครับโฟกัสอยู่เอ้ยขึ้นมาแล้วครับนั่นเลยนั่นแหละครับ จะเป็นบึกไม่บึกก็บิ๊กหวายครับพี่น้องตีตัวยังแหงนั่นแหละครับคนนี้ละบังบา บังบึกใหญ่พี่น้องเลย นั่นแหละ ว้า